สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำการติดตั้งแอป แล้วก็การเข้าร่วมห้องเรียนนะครับสำหรับ Google Classroom ครับเพื่อเราจะได้เข้ามาเรียนรู้นะครับ ใน รายวิชานะครับของคุณครูที่ สอนแต่ละท่านนะครับบางคนก็ อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเข้ายังไงนะครับ วันนี้เดี๋ยวครูจะมาแนะนำนะครับ วิธีการเข้าใช้งานนะครับ แล้วก็วิธีการติดตั้งนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้พวกเราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ ก็เข้าไปที่ Play Store นะครับ พิมพ์คำว่า Google Classroom นะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาของ Google Classroom ขึ้นมานะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้พวกเราติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้งเลย นะครับ ติดตั้งแล้วให้เรากดเปิด เมื่อเรากดเปิดแล้วนะครับเขาก็จะแจ้งว่าช่วยให้เรียนติดต่อสื่อสารกันได้ง่ายประหยัดเวลาและเป็นระเบียบนะครับ เราก็กดเริ่มต้นใช้งานเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับเขาก็จะถามเรานะครับ เลือกใช้บัญชีสำหรับ Classroom เราก็เลือกใช้บัญชีไปนะครับ เราก็ตกลงนะครับ ครูใช้บัญชีของครูนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างของคุณครูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างห้องเรียนที่ครูได้สร้างขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนเข้า Gmail ของตัวเองเนี่ยก็จะเป็นอีกหน้าต่างหนึ่งนะครับ ซึ่งหน้าต่างก็จะไม่เป็นแบบนี้นะครับ ในแต่ละวิชาเนี่ยเขาจะมีรหัสของวิชาเขาอยู่นะครับ อย่างเช่นวิชา ภาษาอังกฤษพื้นฐานนะครับ นี่คือ รหัสชั้นเรียนนะครับ คุณครูที่สอนพวกเราเนี่ย คุณครูเขาจะส่งรหัสชั้นเรียนแบบนี้นะครับ ไปให้ ในห้องในไลน์ของพวกเรานะครับ เมื่อส่งไปให้แล้วเราเอาไปใส่ตรงไหน หรือ เราจะทำยังไงนะครับ เมื่อนักเรียนติดตั้ง Google Classroom เสร็จนะครับ เขาก็จะเข้าสู่หน้าต่างแบบนี้แหละนะครับ เราก็มากดที่ตรงนี้นะครับ เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ ก็จะมีรหัสที่ครูส่งเข้าไปในไลน์ให้นะครับ เราก็ใส่รหัสตัวนั้นแหละ ตรงนี้เลยนะครับ กดวางอย่างนี้นะครับ กดวางแบบนี้เลย แล้วเราก็กดคำว่าเข้าร่วม เดี๋ยวพาไปดูหน้าต่างของเรานะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ กดเข้ามาที่ Google แล้วก็ลงบัญชีเข้าใช้เนาะ ลงบัญชีเข้าใช้ เสร็จแล้วก็ใส่รหัสผ่านของเราเข้าไปนะครับ ก็จะเข้าสู่ แล้วก็ ยืนยันไปนะครับ เมื่อเราเข้าอีเมลของเรานะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ เราจะเข้าชั้นเรียนเนี่ยเราจะเข้ายังไงนะครับ เราก็มากดที่ปุ่มตัวนี้นะครับ ปุ่มเข้าชั้นเรียนตรงนี้นะครับ ให้พวกเราวางรหัสที่ครูให้เมื่อกี้นะครับ กดวาง นะครับ แล้วก็เข้าร่วม เมื่อเราเข้าร่วมนะครับ หน้าต่าง ชั้นม.3 นะครับ ภาษาอังกฤษพื้นฐานก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งครูก็ได้ สวัสดีครับพวกเราอยู่นะครับ หรือก็หน้าต่างก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ ถ้าครูสั่งงาน หรือให้แบบฝึกหัด หรือให้ ข้อสอบอะไรไว้นะครับคุณครูก็จะโพสต์ให้พวกเราเห็นตรงนี้นะครับ ในรายละเอียดของชั้นเรียนของเราเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีส่วนใดบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของ stream ก็คือหน้าต่างตรงนี้นะครับ เราก็สามารถ พูดคุยทักทายกับคุณครูได้นะครับ มีหน้าต่างใครหน้าต่างมันนะครับ หน้าต่างของพวกเราก็จะเป็นของใครของมันนะครับ ทีนี้งานของชั้นเรียนก็จะมีอยู่3อย่างนะครับ อันที่2ก็งานของชั้นเรียนนะครับ งานที่ครูได้ส่งมาให้นะครับ มีอะไรบ้างก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ ดูงานของคุณ นะครับ งานของคุณที่ได้ทำแล้วได้ส่งคืนแล้วนะครับ ส่งคืนพร้อมคะแนนนะครับ ได้มอบหมายให้ทำอะไรนะครับ ส่งคืนหรือยังนะครับ ยังไม่ส่งคืนนะครับ เลยกำหนดหรือยัง นะครับ ตรงนี้ก็จะแจ้งบอกนะครับ ว่างานส่งไปแล้วพวกเราได้เข้ามาไหมได้ส่งไหมนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเข้ามาทำนะครับ เวลาครูให้แบบทดสอบเนาะ หน้าต่างของเราก็จะขึ้นมา ถ้าเราเรียนหลายวิชานะครับ หน้าต่างแบบนี้ก็จะขึ้นมาหลายอันนะครับ เรียนกับครูท่านอื่นก็หน้าต่างนี้ก็จะขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับ ให้เรารู้วิธีการใช้นะครับ ส่วนหน้าต่างของคุณครูนะครับ เมื่อมอบหมายงานเสร็จนะครับ สมมติว่าครูสวัสดีพวกเราเนาะ ครูก็จะเข้ามาที่หน้าต่างนี้นะครับ เข้ามาที่หน้าต่างนี้ ทักทายทุกคน Hello นะ Hello Good morning Good morning นะครับ แล้วก็กดไปนะครับ หรือคุณอยากส่งไฟล์อย่างอื่นก็ได้นะ ตรงนี้นะครับครูสามารถส่งไฟล์อย่างอื่นก็ได้นะครับนี่ก็จะเป็นไฟล์ลิงก์เป็น ไฟล์วิดีโอไฟล์ภาพนะครับครูสามารถส่งไปได้หลายอย่างนะครับ แชร์ไปนะครับ ทีนี้ ไปโผล่ที่ไหนนะครับ ในหน้าต่างของคุณครูก็จะขึ้น Good morning นะครับ ในวันนั้นนะครับ ในวันที่เราทักทายกัน อันนี้ก็จะเป็นอันเก่าๆไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันล่าสุด เสร็จแล้วลองไปดูหน้าต่างของนักเรียนนะครับ ที่เข้าชั้นนี้นะครับสมมติว่าเราเข้าชั้นนี้ทุกคนนะครับ รายละเอียดตรงนี้ก็จะขึ้นมาทุกคนนะครับ กดเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ Good morning ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยใช่ไหมครับ <laughs> นี่คือวิธีการเข้าเรียนนะครับ ทีนี้ถามว่างานทุกอย่างนะครับอยู่ตรงไหนนะครับ ต่อไปนักเรียนก็จะได้รู้จัก ในส่วนที่เรียกว่าโฟลเดอร์ Drive นะครับ โฟลเดอร์ Drive ตรงนี้มันก็จะอยู่ในอีเมลของเรานั่นแหละนะครับ ก็จะอยู่ Drive ตรงนี้นะครับเวลานักเรียนเข้าไปในอีเมลนะครับ นักเรียนก็สามารถกด Drive ตรงนี้ นะครับ แล้วก็เข้าไปนะครับ ก็จะมีคำว่า Classroom ขึ้นมานะครับ นี่คือ Classroom ที่เราเข้าเรียนนะครับ เราเข้าเรียนกี่วิชาก็จะมี Classroom ตรงนี้ให้เรานะครับ มีงาน มีแบบฝึกหัด มีอะไรก็จะลงมาที่ ตรงนี้นะครับ นี่คือที่เก็บงานของเรานะ เพราะฉะนั้น ก็ขอให้พวกเรา สนุกนะครับ สนุกกับการเรียนด้วย Google Classroom นะครับ แล้วก็เรียนให้มีความสุขนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ